A portrait of a smiling elderly Thai man with gray hair, standing outdoors in a warm, softly lit market setting during golden hour. The man is holding up three fingers with a friendly and wise expression. The background is gently blurred with natural light and market elements, emphasizing a peaceful and respectful atmosphere. No watermarks or text elements present. เรื่องนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆ ที่เงียบสงบ ยายสมอายุ70กว่าได้ยินคำเตือนจากพระอาวุโสที่วัดว่า เมื่อสูงวัยมีสามงานพิธีที่ไม่ควรไป และมีสามมื้ออาหารที่ไม่ควรกิน คำพูดนั้นติดอยู่ในใจยายสมมาตลอด แต่เธอไม่เคยเข้าใจจริงๆว่าทำไม เช้าวันหนึ่งอากาศเย็นชื้นจากสายหมอก ยายสมตัดสินใจไปงานศพเพื่อนเก่าในหมู่บ้าน เสียงสวดมนต์ก้องสะท้อนในศาลา กลิ่นธูปคละคลุ้งจนแสบจมูก เมื่อหันไปมองรอบๆ เธอเห็นเพื่อนวัยเดียวกันหลายคน แต่ทุกคนกลับดูอ่อนแรงเหมือนถูกอะไรบางอย่างดูดพลังไป ยายสมเริ่มรู้สึกหนาวทั้งๆที่อากาศอบอุ่น เธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาใกล้หู เหมือนเสียงใครบางคนเรียกชื่อเธอ หลังจบงานเธอกลับบ้านด้วยใจสั่น ลูกสาวทำแกงเผ็ดมาให้ กลิ่นหอมแรงจนชวนหิว แต่เมื่อช้อนคำแรกเข้าปาก ยายสมกลับรู้สึกแสบคอ หัวใจเต้นแรงผิดปกติ เหมือนร่างกายต่อต้านอาหารนั้น คืนนั้นเองเสียงนาฬิกาดังขึ้นชัดเจนในห้องเงียบ ยายสมสะดุ้งตื่นกลางดึก และเห็นเงาร่างดำๆยืนอยู่ปลายเตียง มันเหมือนกำลังจ้องมองเธอ หัวใจเต้นแรงจนแทบขาดใจ ยายสมพยายามจะลุกขึ้น แต่ร่างกลับหนักเหมือนถูกกดทับไว้ เสียงกระซิบเดิมดังขึ้นอีกครั้ง สามงานพิธีที่ไม่ควรไปสามมื้ออาหารที่ไม่ควรกิน เธอเริ่มเข้าใจแล้วว่า สิ่งที่เกิดขึ้น อาจไม่ใช่เพียงคำเตือนธรรมดา ยายสมนั่งนิ่งอยู่บนเตียง เหงื่อซึมออกเต็มหน้าผาก แสงไฟสลัวจากหลอดเล็กในห้องนอนทำให้เงาร่างที่ปลายเตียงยังชัดเจน เหมือนมันไม่มีวันหายไป เธอพยายามกลั้นหายใจ หูยังได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆ ราวกับลมเย็นพัดลอดหน้าต่าง แต่คำพูดนั้นฟังชัดเจนเกินกว่าจะเป็นแค่ลม งานแรก งานศพ ทันทีที่เสียงนั้นดังขึ้น เงาร่างดำเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ อากาศรอบตัวหนาวจัด แม้เป็นคืนที่ไม่ได้มีลมหนาวเลย ยายสมอยากจะกรีดร้อง แต่ลำคอแข็งราวกับถูกล็อก ดวงตาเบิกกว้าง น้ำตาเริ่มไหลออกมาเองโดยไม่รู้ตัว เธอจำได้ว่าก่อนตะวันตกดิน หลวงตาที่วัดเคยบอกว่า งานบางงานคนแก่ไปได้แค่กายแต่ใจอาจไม่กลับมา ตอนนั้นเธอหัวเราะในใจ คิดว่ามันเป็นเพียงคำเปรียบเปรย แต่บัดนี้คำพูดนั้นเหมือนจริงเกินไป เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง งานที่สอง งานแต่ง ยายสมขนลุกทั้งร่าง เพราะเพิ่งไม่กี่เดือนก่อน เธอเพิ่งไปงานแต่งลูกหลานบ้านใกล้เรือนเคียง ตอนนั้นเธอกินไม่มากนัก แต่กลับรู้สึกวิงเวียนและปวดหัวทันทีที่กลับบ้าน ภาพเหตุการณ์ย้อนกลับเข้ามาในหัว เสียงเพลงรื่นเริงกลิ่นดอกไม้สดกลิ่นเหล้าและอาหารหลากหลาย แต่ในแววตาคนบางคนเธอเห็นความเศร้าลึกๆ เหมือนงานนั้นไม่ได้เต็มไปด้วยความสุขอย่างที่ควร เงาร่างดำก้าวเข้ามาใกล้อีก ยายสมหอบหายใจแรง หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ กลิ่นธูปแรงชัดเจนขึ้นมาอีกครั้งทั้งที่ในห้องไม่มีแม้แต่ธูปเล่มเดียว เธอพยายามยกมือขึ้นไหว้ แต่แขนหนักจนแทบขยับไม่ได้ เสียงกระซิบดังชัด งานที่สาม งานเลี้ยงฉลอง ยายสมตัวสั่นราวกับถูกลมหนาวพัดทะลุร่าง งานเลี้ยงฉลองวันเกิดหลานชายเคยจัดใหญ่โต เธอก็ไปนั่งอยู่ในมุมนั้น และในคืนนั้นเองเธอกลับมานอนป่วยไปหลายวัน เหมือนร่างกายแบกรับสิ่งที่มองไม่เห็น น้ำเสียงลึกลับนั้นยังไม่หยุด มันพูดต่อช้าๆ และสามมื้ออาหารที่ไม่ควรกิน ยายสมเบิกตากว้าง เธอรู้ทันทีว่านี่คือสิ่งที่ทำให้เธอเจ็บป่วยบ่อยๆ เงาร่างค่อยๆก้มลงใกล้ใบหน้าของเธอ เย็นเยียบจนลมหายใจติดขัด แล้วเสียงนั้นก็เอื้อนเอ่ยคำแรก มื้อแรก อาหารเผ็ดร้อน ยายสมรีบหวนคิด แกงเผ็ดที่ลูกสาวทำ รสเผ็ดจัดที่เพิ่งกินเมื่อเย็นนี้ หัวใจเธอสั่นแรงไม่หยุด เหมือนถูกแทงด้วยเข็มไฟจากภายใน เธอพยายามหันหน้าไปทางพระพุทธรูปเล็กที่ตั้งอยู่บนหิ้ง แสงจากเทียนที่ใกล้จะดับกระพริบไหว เหมือนมีพลังบางอย่างกำลังต่อสู้กันในห้องเล็กๆนี้ แต่เสียงนั้นยังดังต่อ หนักแน่นกว่าเดิม มื้อที่สอง อาหารค้างคืน ยายสมนึกถึงหลายครั้งที่เธอกินข้าวแกงเหลือจากเมื่อวาน เพราะเสียดาย และทุกครั้งก็มักจะมีอาการแน่นท้อง หรือบางคืนถึงกับฝันร้าย เงาร่างนั้นเริ่มยื่นมือสีดำมืดเข้ามา เหมือนจะเอื้อมมาจับลำคอของเธอ ยายสมหอบหายใจแรง พยายามจะส่งเสียงออกมาให้ได้ แต่เสียงที่เปล่งออกกลับเบาราวกับลมหายใจขาดห้วง เสียงกระซิบยังไม่หยุด มื้อสุดท้าย อาหารที่ไม่ตนเองปรุง หัวใจยายสมกระตุกแรง เธอคิดถึงงานเลี้ยงงานศพและงานแต่ง อาหารที่เต็มไปด้วยรสมือคนแปลกหน้า อาหารที่ไม่รู้ว่าผ่านอะไรมาก่อน และทุกครั้งที่เธอกินเธอมักเจ็บป่วยหรือเกิดสิ่งไม่ดีตามมา ในขณะนั้นเอง เงาดำโน้มตัวใกล้จนลมหายใจเย็นเฉียบของมันรดอยู่บนหน้า ยายสมตัวแข็งขนลุกชันทั้งร่าง เธอรู้แล้วว่าคำเตือนนั้นไม่ใช่เรื่องล้อเล่น มันคือความจริงที่มาพร้อมกับราคาของชีวิต เงามืดที่โน้มตัวเข้ามาใกล้ทำให้ยายสมหายใจติดขัด เสียงหัวใจเต้นแรงดังก้องในหู เหมือนกลองที่ถูกตีซ้ำไม่หยุด ร่างนั้นชี้นิ้วดำทะมึนไปยังหิ้งพระ แสงเทียนเล็กๆสั่นไหวรุนแรง จนไส้เทียนแทบดับ ในเงามืดยายสมเห็นแววตาที่แดงวาว เหมือนถ่านไฟกำลังลุกโชน เสียงกระซิบครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเสียงเดียว แต่มันกลับกลายเป็นหลายเสียงซ้อนกัน ก้องสะท้อนอยู่ในหัว อาหารไม่ควรกิน งานไม่ควรไป จำไว้มิฉะนั้น ทันใดนั้นไฟในห้องก็ดับวูบ เหลือเพียงความมืดสนิท ยายสมแทบกรีดร้องแต่เสียงไม่ออก ขาของเธอสั่นจนไม่อาจก้าวลงจากเตียง กลิ่นเหม็นอับแปลกประหลาดลอยมา คล้ายกลิ่นอาหารบูดคละคลุ้ง ปนกับกลิ่นธูปไหม้ที่แรงจนแทบหายใจไม่ออก ยายสมหลับตาแน่น แต่ภาพความทรงจำกลับพรั่งพรูเข้ามา งานศพที่เธอไปเมื่อเช้า ภาพโลงไม้ตั้งอยู่กลางศาลา ใบหน้าผู้ตายซีดเผือด แต่ดวงตาในความทรงจำของเธอ กลับเหมือนยังลืมมองตรงมา มองเข้ามาในดวงตาเธอโดยตรง งานแต่งของหลานสาว เสียงหัวเราะรื่นเริง แต่ทันทีที่เจ้าสาวหันมามอง ยายสมกลับเห็นเงาดำข้างหลัง เหมือนยืนซ้อนอยู่กับร่างของหลาน งานเลี้ยงฉลองวันเกิด ทุกคนเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ แต่ขณะเธอยกแก้วน้ำขึ้นดื่ม ยายสมเห็นภาพสะท้อนของตัวเองในแก้ว ไม่ใช่หน้าเธอ แต่เป็นหน้าของใครบางคนที่ไม่เคยรู้จัก รอยยิ้มเย็นเยียบ และดวงตาแดงก่ำ ยายสมสะดุ้งตื่นขึ้น พบว่าตัวเองยังนอนอยู่บนเตียง ไฟห้องสว่างตามปกติ แสงเทียนยังคงส่องสว่างอ่อนๆบนหิ้งพระ เธอรีบเอามือแตะที่อก หัวใจยังเต้นแรง เหงื่อท่วมร่างเหมือนเพิ่งผ่านฝันร้าย แต่เมื่อหันไปที่โต๊ะเล็กข้างเตียง เธอเห็นถ้วยแกงเผ็ดที่ลูกสาวยกมาให้ตอนเย็น ซึ่งเธอกินไปเพียงครึ่งเดียว ในถ้วยนั้นมีรอยนิ้วมือสีดำไหม้ กดลึกลงไปในผิวน้ำแกง ยายสมตัวชา ดวงตาสั่นไหวด้วยความหวาดกลัว เพราะเธอแน่ใจว่าไม่มีใครเข้ามาในห้องนี้ และเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ดังมาจากในห้องโดยตรง ไม่ใช่เพียงในหัว สิ่งที่เจ้ากินสิ่งที่เจ้าไป ได้ผูกวิญญาณเจ้าไว้แล้ว ยายสมกัดฟันแน่น พยายามท่องบทสวดที่จำได้ แต่ยิ่งสวดเสียงหัวเราะแหลมสูงกลับดังขึ้นรอบๆห้อง เหมือนมีใครนับสิบมาห้อมล้อมอยู่ข้างเตียง ลมเย็นจัดพัดเข้ามาทางหน้าต่าง ทั้งที่หน้าต่างปิดสนิท ผ้าม่านสะบัดแรงราวกับถูกมือใครดึงกระชาก ยายสมหลับตาแน่นอีกครั้ง แต่ความมืดยิ่งทวีความหนาวเหน็บ และเธอรู้สึกเหมือนร่างกายกำลังถูกดึงลงไป ลึกลงลึกลงเรื่อยๆ และก่อนสติจะดับ เสียงนั้นกระซิบชัดเจน นี่เป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้น ร่างของยายสมถูกกดทับลงในความมืดลึกลับ เสียงหัวเราะยังคงดังรอบห้อง บางครั้งสูงแหลมจนน่าขนลุก บางครั้งต่ำทุ้มจนพื้นสั่นสะเทือน เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง โลกกลับไม่เหมือนเดิม ห้องนอนเล็กๆของเธอกลายเป็นห้องโถงมืดสนิท ผนังทั้งสี่ด้านถูกคลุมด้วยผ้าดำ และตรงกลางมีโต๊ะยาวปูด้วยอาหารหลากหลาย กลิ่นอาหารโชยมาแรง ทั้งแกงเผ็ดจัดจ้าน ทั้งข้าวค้างคืนที่บูดเปรี้ยว ทั้งของหวานที่ถูกตักวางไว้ในถ้วยเงิน แต่เมื่อยายสมเพ่งมองใกล้ๆ เธอกลับเห็นว่ามันเต็มไปด้วยหนอนขาวที่ไต่ยั่วเยี้ย เสียงกระซิบดังขึ้น นี่คือมื้อที่เจ้าเลือกกิน นี่คือสิ่งที่เจ้าผูกไว้กับวิญญาณตนเอง ยายสมถอยหลังจนชนกับผนัง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ทันใดนั้นแสงสว่างริบหรี่ปรากฏขึ้น เป็นรูปชายชรานุ่งจีวรสีหม่น ใบหน้าซูบซีดแต่เปล่งแสงอ่อนๆ เธอจำได้ทันที นั่นคือหลวงตาที่เคยเตือนเธอ ยายสม เสียงของท่านแผ่วเบาแต่หนักแน่น เจ้าถูกผูกไว้กับคำสาปสามพิธีสามมื้อ เพราะเจ้าละเลยคำเตือนไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น ยายสมพยายามร้องถาม แต่เสียงไม่ออกจากปาก หลวงตาจึงเดินเข้าใกล้ สายตาจริงจังจนสะท้อนในความมืด งานศพ มันดึงเอาวิญญาณคนแก่ที่อ่อนแรง งานแต่ง มันผูกโชคชะตาใหม่ แต่ไม่ใช่สำหรับผู้สิ้นพลัง งานเลี้ยง มันเสพสุขจนวิญญาณลืมทางกลับบ้าน คำพูดนั้นแทงลึกในใจ ภาพเหตุการณ์ในอดีตผุดขึ้นอีกครั้ง ทุกงานที่เธอไป เธอจำได้ว่ากลับมาด้วยอาการป่วยเสมอ หลวงตาชี้ไปยังโต๊ะอาหาร และอาหาร คือพันธะที่ผูกเจ้าไว้ รสเผ็ดร้อนทำลายหัวใจ ของค้างคืนทำลายลมหายใจ และของที่มิใช่เจ้าปรุง นำเคราะห์ของผู้อื่นมาสู่ตัวเจ้า ทันใดนั้นเงาดำปรากฏอีกครั้งตรงมุมห้อง ครั้งนี้มีมากกว่าหนึ่ง ร่างสูงใหญ่บิดเบี้ยวหลายร่างเดินออกมาจากเงามืด ทุกดวงตาเป็นสีแดงเรืองแสง และพวกมันค่อยๆก้าวเข้ามาล้อมโต๊ะอาหาร หลวงตาก้าวถอยหลัง ใบหน้าสงบนิ่ง แต่สายตาบ่งบอกถึงความเร่งรีบ ยายสมเจ้าต้องเลือก หากไม่เลือกเจ้าจะอยู่ที่นี่ตลอดไป ยายสมตัวสั่นหันมองโต๊ะอาหาร หนอนขาวยังไต่เต็มจาน กลิ่นเหม็นเน่าแสบจมูก ขณะที่เงาดำหลายร่างเข้ามาใกล้ เสียงหัวเราะโหยหวนดังสะท้อนรอบห้อง ยายสมยกมือไหว้ทั้งน้ำตา หัวใจสั่นรัวเหมือนกำลังจะแตกออก เธอไม่รู้ว่าจะทำเช่นไร แต่เสียงกระซิบของเงาดำประสานกันจนก้องไปทั่ว กินเสียสิ เลือกเสียสิ หรือปล่อยให้เราพาเจ้าไป มือเย็นเฉียบของเงาหนึ่งเอื้อมมาแตะไหล่เธอ ทันใดนั้นร่างกายของยายสมแข็งเป็นหิน ดวงตาสั่นระริกด้วยความหวาดกลัวสุดขีด และเสียงของหลวงตาก็ดังขึ้นอีกครั้ง ดังก้องราวกับมาจากฟากฟ้า เจ้าต้องสวดเรียกตนเองกลับ ก่อนที่คำสาปจะกลืนกินทั้งร่างและวิญญาณ แต่ริมฝีปากของยายสมยังหนักแน่น เหมือนถูกเย็บปิดด้วยด้ายมืด แม้ใจเธออยากสวดเหลือเกิน เสียงกลับไม่ออกมา เงาดำหลายร่างเริ่มหัวเราะพร้อมกัน ก้องสะท้อนไปทั่วห้องโถงมืด และในวินาทีนั้นเอง ยายสมก็เห็นว่า บนโต๊ะอาหารมีร่างหนึ่งนอนนิ่งอยู่ ร่างนั้นคือเธอเอง ดวงตาปิดสนิท ริมฝีปากซีดขาว เหมือนร่างไร้วิญญาณที่ถูกทิ้งไว้บนจานอาหาร ยายสมมองร่างไร้วิญญาณของตนเองบนโต๊ะอาหาร หัวใจเธอแทบหยุดเต้น เหมือนทุกหยาดเลือดในร่างกายแข็งตัวจนขยับไม่ได้หนอนขาวยังไต่คลานไปตามผิวกายซีดขาวของร่างนั้น บางตัวแทรกเข้าตามปากและเบ้าตา ภาพนั้นน่าสะอิดสะเอียนจนเธอแทบกรีดร้อง แต่เสียงก็ยังไม่ออกจากลำคอ เงาดำรอบห้องหัวเราะก้อง เสียงประสานกันเป็นจังหวะเหมือนบทสวดโบราณ ถ้อยคำที่ไม่มีความหมายชัดเจน แต่กลับกรีดแทงเข้าสู่สมองอย่างเจ็บแสบ หลวงตายกไม้เท้าขึ้น แสงเรืองรองสว่างวาบ ทันใดนั้นเงาดำหลายร่างถอยห่างเล็กน้อย เสียงหัวเราะแปรเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องแหลมสูง ยายสมหลวงตาตะโกน เจ้าต้องตัดขาดจากพันธะ อย่ามองร่างนั้นอย่าหลงไปจับต้องมัน เพราะมันไม่ใช่เจ้าอีกต่อไปแล้ว แต่สายตาของยายสมไม่อาจละจากร่างไร้วิญญาณบนโต๊ะ เธอเห็นร่างนั้นเหมือนหายใจแผ่วเบา เหมือนกำลังเรียกเธอให้กลับไป กลับมา กลับมา เสียงเบาๆดังออกมาจากริมฝีปากซีด เสียงเดียวกันกับที่ยายสมเคยได้ยินในความฝัน น้ำตาเธอไหลพราก ก้าวขาช้าๆเข้าใกล้โต๊ะอาหาร แม้หลวงตาตะโกนห้าม อย่า นั่นคือกับดัก แต่ร่างไร้วิญญาณนั้นกลับเผยรอยยิ้มบางๆ ยิ้มที่ดูเหมือนอบอุ่นและคุ้นเคย เป็นรอยยิ้มของเธอเอง ยิ้มที่เคยยิ้มให้ลูกหลาน เงาดำรอบห้องเริ่มขยับเข้ามาใกล้ มือสีดำยื่นออกมาเหมือนจะผลักเธอให้เดินไปที่โต๊ะ พลังลึกลับบีบแน่นรอบหัวใจ จนยายสมแทบล้มลง หลวงตาทุบไม้เท้าลงกับพื้น เสียงกังวานสะเทือนห้องทั้งห้อง หากเจ้ากลืนกินร่างนั้นวิญญาณเจ้าจะถูกผูกตลอดกาล ทันใดนั้นร่างบนโต๊ะลืมตาขึ้น แต่ดวงตานั้นไม่ใช่ดวงตาของมนุษย์ มันแดงฉานเหมือนถ่านไฟ รอยยิ้มอ่อนโยนแปรเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มเย็นเยียบ และเสียงกระซิบก้องดังขึ้น เจ้าหนีไม่พ้น เจ้าคือของเราแล้ว ยายสมกรีดร้องในใจ เสียงร้องสะท้อนก้องไปทั่วห้องโถงมืด จนเงาดำหลายร่างหยุดชะงักไปชั่วครู่ เสียงนั้นไม่ได้ออกจากปาก แต่มันออกมาจากข้างใน จากส่วนลึกที่สุดของวิญญาณเธอ หลวงตารีบก้าวเข้ามา ยกมือขึ้นทำสมาธิ เสียงสวดมนต์ดังขึ้นชัดเจน บทสวดเก่าแก่ที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน ทุกถ้อยคำเหมือนสายโซ่แสง พันธนาการเงาดำให้หยุดเคลื่อนไหว ยายสมได้โอกาส เธอพยายามเอื้อมมือไปแตะหัวใจตัวเอง แม้ร่างกายสั่นสะท้าน แต่ในใจเธอเปล่งคำสวดที่เคยท่องตั้งแต่เด็ก แม้จะไม่ได้ออกเสียง แต่ถ้อยคำก้องสะท้อนภายใน ทันใดนั้นร่างไร้วิญญาณบนโต๊ะเริ่มบิดงอ หนอนขาวหล่นลงมาเกลื่อนพื้น เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังขึ้น ราวกับฟ้าผ่ากลางห้องมืด เงาดำหลายร่างโกรธเกรี้ยว มันกระโจนเข้าใส่ยายสม แต่ทันทีที่แตะตัวเธอ กลับสะดุ้งถอยราวกับถูกไฟเผา หลวงตาตะโกนอีกครั้ง อย่าหยุด สวดต่อไป นี่คือทางเดียวที่เจ้าจะกลับร่างได้ ยายสมรวบรวมแรงสุดท้าย ปล่อยถ้อยคำสวดมนต์ออกมาด้วยเสียงแตกพร่า แต่เต็มไปด้วยพลังศรัทธา ทุกคำที่ออกมาทำให้ห้องทั้งห้องสั่นสะเทือน ผนังดำเริ่มฉีกขาดเป็นเส้นรอยร้าว แสงสว่างค่อยๆแทรกเข้ามา และร่างไร้วิญญาณบนโต๊ะก็เริ่มสลาย กลายเป็นหมอกดำลอยฟุ้ง กรีดร้องโหยหวนจนหูแทบแตก ยายสมทรุดลงกับพื้น หอบหายใจแรง แต่เธอรู้สึกว่าหัวใจเริ่มกลับมาเต้นเป็นจังหวะปกติอีกครั้ง แล้วแสงสว่างก็สาดเข้ามาเต็มห้อง จนทุกเงามืดหายไป ยายสมสะดุ้งเฮือก เปลือกตาเปิดออกช้าๆ เธอพบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงเก่าในห้องนอนเดิม แสงแดดยามเช้าส่องลอดผ้าม่านเข้ามา เสียงไก่ขันดังอยู่ไกลๆ เหมือนทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ เธอยกมือขึ้นแตะอก หัวใจเต้นช้าลงแล้วแต่ยังไม่สงบ เหงื่อชุ่มไปทั้งตัว ลมหายใจขาดห้วงเหมือนเพิ่งวิ่งหนีอะไรบางอย่าง ยายสมหันไปมองโต๊ะเล็กข้างเตียง ถ้วยแกงเผ็ดยังคงอยู่ แต่คราวนี้มันกลายเป็นเพียงแกงธรรมดา ไม่มีรอยนิ้วไม่มีหนอน เพียงกลิ่นแกงเย็นชืดที่ลอยอวน ฝัน หรือเรื่องจริงกันแน่ เธอพึมพำเสียงสั่น มือยังสั่นเกินจะยกน้ำดื่ม ลูกสาวเดินเข้ามาในห้องพอดี ใบหน้ายิ้มแย้ม แม่ตื่นแล้วเหรอแกงเมื่อวานแม่กินหมด หรือยังเดี๋ยวหนูจะยกไปเก็บ ยายสมเบิกตากว้าง รีบคว้ามือจับลูกสาว อย่าแตะ อย่ากินมันเด็ดขาด ลูกสาวงงมองแม่อย่างไม่เข้าใจ แม่ มันก็แกงธรรมดาแม่เป็นอะไร แต่ยายสมรู้ดี สิ่งที่เธอเผชิญเมื่อคืนไม่ใช่ฝัน มันคือคำเตือนจริง คำสาปที่ยังไม่ถูกทำลาย เธอหอบหายใจแรงอีกครั้ง สายตาเหลือบไปทางหิ้งพระ พระพุทธรูปเล็กตั้งนิ่งอยู่เหมือนเดิม แต่ใต้ฐาน เธอสังเกตเห็นเงามืดบางๆสั่นไหว คล้ายยังมีบางสิ่งซ่อนอยู่ ตลอดทั้งวันนั้น ยายสมไม่กล้าออกจากบ้าน ทุกครั้งที่เธอมองกระจก เธอเห็นใบหน้าของตัวเองเหมือนปกติ แต่ในดวงตากลับแวบขึ้นเป็นเงาแดงวาวาบเพียงเสี้ยววินาที พอเธอกระพริบตามันก็หายไป กลางคืน ขณะเธอกำลังจะปิดไฟนอน เสียงกระซิบคุ้นเคยก็ดังขึ้นข้างหู เบาแต่ชัดเจน ยังไม่จบ เจ้าหนีไม่พ้น ตราบใดที่ยังจำงานสามพิธี และมื้อสามอาหารไม่ได้ทั้งหมด ยายสมตัวแข็ง เธอนึกถึงคำพูดหลวงตา แต่คำตอบยังไม่สมบูรณ์ ยังมีบางอย่างที่เธอไม่รู้ ยังมีข้อห้ามที่ไม่ถูกเปิดเผย คืนนั้นเธอไม่ได้นอน ตาจ้องมองไฟเล็กที่หัวเตียง รอฟังทุกเสียงที่ดังขึ้นจากความมืด แม้เป็นเพียงเสียงแมลงก็บีบหัวใจเธอให้เต้นแรง รุ่งเช้า ยายสมตัดสินใจไปหาหลวงตาที่วัด วัดเงียบสงบ มีเพียงเสียงนกกาเกาะอยู่ตามต้นโพ แต่เมื่อเธอเดินเข้าไปในศาลา เธอกลับพบเพียงความว่างเปล่า หลวงตาอยู่ไหนเธอเรียก เสียงสะท้อนก้องในศาลาที่ว่างเปล่า ไม่มีพระไม่มีญาติโยม เหมือนวัดร้างมานาน ยายสมใจสั่น ยิ่งเดินลึกเข้าไปกลิ่นธูปแรงขึ้น ทั้งที่ไม่มีใครจุด แล้วเธอก็หยุดชะงัก ตรงกลางศาลา มีโต๊ะไม้เล็กวางอยู่ บนโต๊ะนั้นมีหนังสือเก่าเล่มหนึ่งปกสีดำ ฝุ่นจับหนาแต่เหมือนเพิ่งถูกใครวางไว้ไม่นาน เธอยื่นมือไปแตะปก ทันทีที่นิ้วสัมผัส เสียงหัวเราะโหยหวนก็ดังขึ้นรอบศาลา เหมือนก้องมาจากทุกทิศทาง หนังสือเปิดออกเอง หน้ากระดาษซีดเก่าเขียนด้วยหมึกสีแดงเข้ม ตัวอักษรโบราณที่เธออ่านออกเพียงบางส่วน คำว่า สามพิธี สามมือ วิญญาณผู้ถูกผูก ยายสมตัวสั่น สายตาพร่ามัว แต่เธอกลับไม่อาจละมือออกจากหนังสือได้ เหมือนพลังบางอย่างดึงเธอให้มองต่อไป และในวินาทีนั้นเอง เสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นในหัว ไม่ใช่เสียงของเงาดำ แต่เป็นเสียงของหลวงตา ยายสม เจ้าต้องอ่านให้จบ เพราะความจริงทั้งหมด ถูกซ่อนอยู่ในนั้น ยายสมยืนอยู่กลางศาลาเงียบ ในมือยังคงถือหนังสือเก่าปกสีดำ ตัวหนังสือสีแดงที่เลือนลางเหมือนมีชีวิต เคลื่อนไหวช้าๆบนหน้ากระดาษ เธอสูดหายใจลึก ใจหนึ่งอยากปิดหนังสือหนี แต่อีกใจก็รู้ว่าหากไม่อ่านจนจบ เธอจะไม่มีวันเป็นอิสระ เมื่อสายตาไล่ไปตามตัวอักษร ถ้อยคำโบราณเผยความจริงออกมา สามงานพิธี คือศพที่ดึงวิญญาณคนแก่ คือแต่งที่ผูกโชคชะตาไม่ใช่ของตน คือเลี้ยงที่เสพสุขจนหลงลืมทางกลับ สามมื้ออาหาร คือเผ็ดร้อนที่เผาผลาญหัวใจ คือค้างคืนที่ทำให้วิญญาณเน่าเปื่อย คืออาหารที่ไม่ได้ปรุงเองซึ่งพาเคราะห์กรรมของผู้อื่นเข้ามา และบรรทัดสุดท้าย ผู้ที่รู้ความจริงแล้วหากยังละเมิด จะไม่เพียงถูกผูกกับเงามืด แต่จะกลายเป็นเงามืดเสียเอง เมื่อยายสมอ่านข้อความจบ หนังสือทั้งเล่มก็ลุกไหม้เองในมือ ไฟสีดำพวยพุ่งพุ่งขึ้นเงียบงัน ไม่มีกลิ่นไม่ควัน เพียงเท่าละอองลอยหายไปกับลม เสียงกระซิบที่ตามหลอกหลอนมาตลอด ค่อยๆเลือนหายไป เงามืดที่เคยโอบล้อมหายไปทีละน้อย จนเหลือเพียงความสงัด ยายสมทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลพรากด้วยความโล่งใจ หัวใจเต้นช้านุ่มนวล เหมือนเพิ่งปลดโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นออกไป เธอเงยหน้ามองพระพุทธรูปเล็กที่ตั้งอยู่บนแท่น แสงแดดสายส่องลอดหน้าต่างศาลา กระทองพระเป็นประกายอบอุ่น ยายสมยกมือขึ้นไหว้ แล้วพูดกับตัวเองเบาๆ ต่อไปนี้ข้าจะระวังทุกย่างก้าว ข้าจะใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทอีกแล้ว เธอลุกขึ้นเดินออกจากศาลาอย่างช้าๆ เสียงนกบินผ่านไปเหนือศีรษะ แสงแดดอุ่นโอบล้อมร่างของเธอ และตั้งแต่นั้นมา ยายสมไม่เคยไปงานศพงานแต่งหรืองานเลี้ยงอีกเลย เธอไม่แตะต้องอาหารเผ็ดจัดของค้างคืน หรืออาหารที่ไม่ใช่ฝีมือตัวเอง คำสาปที่ผูกพัน สิ้นสุดลงแล้ว แต่ในยามค่ำคืนที่เงียบสงัด บางครั้งเธอยังได้ยินเสียงกระซิบเลือนราง เหมือนเตือนให้ไม่ลืมบทเรียน จำไว้ ความอยากความประมาทคือทางของเงามืด ยายสมเพียงยิ้มบางๆ เพราะเธอรู้แล้วว่า ครั้งนี้ เธอจะไม่มีวันเดินกลับไปในความมืดอีก